ครับ สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะพาท่านไปเที่ยวชม สะพานกระจกมังกรเมฆที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามกันนะครับ ที่ตั้งของสะพานกระจกเนี่ยนะครับ เราต้องเอารถเราจอดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วจะมีรถบริการของทางบริษัทเขานะครับ รับส่งฟรี ขึ้นไปบนลานจอดรถด้านบนนะครับ ด้านบนชั้นแรกก็จะเป็นลานจอดรถ กว้างขวางอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมี ร้านขายอาหาร ขายเสื้อผ้ากันหนาว ส่วนใหญ่ก็จะมานั่งจิบน้ำชา หรือว่าพวกมันปิ้งมันย่างนะครับ จากนั้นเราต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกประมาณตึกสี่ชั้นนะครับ เพื่อจะขึ้นไปลานด้านบนเพื่อทำการซื้อตั๋วที่จะขึ้นสะพานกระจกนะครับ ด้านบนนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีร้านขายของแล้วก็มีห้องน้ำเราก็สามารถแวะ เข้าห้องน้ำกันก่อนได้นะครับ แล้วก็ทำการซื้อตั๋ว จากนั้นเราก็จะนั่งรถขึ้นไปอีกทอดนึงนะครับ เพื่อขึ้นไปยัง อุโมงค์ที่เราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปด้านบนนู้นนะครับ เมื่อรถขึ้นมาส่งเราถึงหน้าอุโมงค์
ตรงนี้เราต้องเดินนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า เอ้ย ไปขึ้นลิฟต์ใช่ไหม เขาบอกเราขึ้นลิฟต์ต่อไปอีกประมาณสามร้อยเมตร
เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่เจาะทะลุหน้าผาเข้าไปประมาณสัก ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วเราก็จะขึ้น ลิฟต์ ซึ่งเจาะทะลุภูเขาอีกเช่นกันนะครับ ขึ้นไปประมาณ สามร้อย กว่าเมตรนะครับ จนจะถึงยอดด้านบนนะครับ
มาใหม่
Cầu kính Rồng Mây.
เออ นี่จับ
ด้านบนนี้นะครับ สะพานกระจกจะอยู่ด้านขวามือเรานะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นสะพานสีลุ้ง ขึ้นไปด้านบนนู้นก็จะเป็น สะพานกระจก ให้เราขึ้นไปชมได้อีกเช่นกันนะครับ มีร้านกาแฟให้เรานั่ง
ถามดูเป็นเงินไทยครับ
จิบ คลายความหนาวได้
ฮะ ฮะ
สะพานกระจกตรงนี้ทอดยาวไปตามหน้าผานะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณสัก ห้าร้อย เมตรได้นะครับ มองไปด้านล่างเป็น หน้าผาชันเลยนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้เรามา หมอกค่อนข้างจะหนานะครับ เลยมองลงไปข้างล่างไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ความเสียวก็ ลดน้อยลงไปนะครับ ครับถ้าได้มาเที่ยวเมืองซาปานะครับ ที่นี่สะพานกระจกมังกรเมฆ ก็เป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนิยมมากัน สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ก็ขอลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเราไปเจอกันที่ในเมืองซาปานะครับ สวัสดีครับ